ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับชาวเกษตรกรและก็ชาวสวนทั่วไปนะครับที่รับฟังหรือเป็นสมาชิกช่องลุงชัยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับขายพืชผักพืชพันธุ์ต่างๆก็ขอให้ได้ราคาดีนะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเงปังๆร่ำๆรวยๆวยทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ สรุปราคาผักวันนี้วันที่8มกราคม2569ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาด4มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไสใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกร,รัมละ8บาทกวางตุ้งดอกกิโลกร,รัมละ24บาทกะหล่ำปลีม่วงกิโลกร,รัมละ35บาทกล่ำดอกกิโลกร,รัมละ13บาทผักกาดขาวลุ่ยกิโลกร,รัมละ12บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ16บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ30บาทผักกาดแก้วกิโลกรัมละ50บาทผักกาดไส้กิโลกรัมละ40บาทผักกูดกิโลกรัมละ16บาทกลัำปลีเขียวกิโลกรัมละ10บาทกลัำปลีหัวใจกิโลกรัมละ14บาทคณาต้นกิโลกรัมละ10บาทคณายอดกิโลกรัมละ12บาทคณาห้องกงกิโลกรัมละ80ดบาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ10บาทผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ24บาทผักบุ้งนากิโลกรัมละ40บาทตั้งโอกิโลกรัมละ30บาทผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ40บาทต้นหอมกิโลกรัมละ30บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ60บาทผักชีไทยกิโลกรัมละ30บาทผักชีลาวกิโลกรัมละ30บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ30บาท รากผักชีกิโลกรัมละ80บาทใบสะระแหน่กิโลกรัมละ70บาทใบกะเพรากิโลกรัมละ20บาทใบโหระพากิโลกรัมละ50บาทใบแมงลักกิโลกรัมละ30บาทใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ60บาทใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ160บาทดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ100บาทดอกหอมกิโลกรัมละเจบาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ80บาทใบชาพลูกิโลกรัมละ100บาทต้นตะไคร้กิโลกรัมละ12บาทกระชายซอยกิโลกรัมละ50บาทกระชายหัวกิโลกรัมละ40บาทคาออนกิโลกรัมละ80บาทคาแกกิโลกรัมละ35บาทขิงซอยกิโลกรัมละ30บาทขิงแก่กิโลกรัมละ50บบาทขิงอ่อนกิโลกรัมละ ยีสบาทพริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ220บาทพริกกระเลียงกิโลกรัมละ120บาทพริกกินดาเขียวกิโลกรัมละ60บาทพริกกินดาแดงกิโลกรัมละ160บาทพริกซุปฮอตเขียวกิโลกรัมละ70บาทพริกซุปฮอตแดงกิโลกรัมละ180บาทพริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ104บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ50บาทพริกยำเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกยำแดงกิโลกรัมละ90บาทพริกหยวกกิโลกรัมละ50บาทพริกหวานเขียวกิโลกรัมละ100บาทพริกหวานแดงกิโลกรัมละ100บาทพริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ180บาทพริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ80บาทพริกขิงยอดสนแห้งกิโลกรัมละ250บาท พริกกินดาแห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ120บาทพริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ180บาทถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ50บาทถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ46บาทถั่วภูกิโลกรัมละ50บาทถั่วลันตาวานกิโลกรัมละ70บาทถั่วงอกิโลกรัมละ21บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ14 cidade. บาทบวกงูก,โกิกโลกรัมละ44บาทบวกหอมกิโลกรัมละ24บาทบวกเหลี่ยมกิโลกรัมละ32บาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ34บาทชะอมกํโลรัมละ32บาทดอกแครกกิโลกรัมละ70บาทฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ8บาทฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ12บาทฟักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ90บาท ฝ ok uh uh ักซตอกำละ50บาทราคีนกิโลกรัมละ28บาทบาทระจีนกิโลกรัมละ40บาทมะเขือพวงเด็ดคั่วกิโลกรัมละ80บาทมะเขือพวงไม่เด็ดคั่วกิโลกรัมละ70บาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละ18บาทมะเขือยาวกิโลกรัมละ20บาทมะเขือลายกิโลกรัมละ20บาทมะเขือลิงกิโลกรัมละ14บาทมะเขือสะดดิ้งกิโลกรัมละ 14บาทมะเขือไข่เต่าก so ิโลกรัมละ20บาทมะเขือเปาะกิโลกรัมละ17บาทมะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ90บาทมะเขือเทศสีดายกิโลกรัมละ28บาทมะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ60บาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ30บาทมะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ30บาทมะละกอดิบกิโลกรัมละ30บาทมะละกอฮอนแลนด์กิโลกรัมละ40บาท แดงกววกลางกิโลกรัมละ33บาทแดงกัาอ่อนกิโลกรัมละ40บาทแดงร้านกิโลกรัมละ24บาทฟักทองทองอําไพเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ30บาทฟักทองลายกิโลกรัมละ25บาทฟักทองคางโคกกิโลกรัมละ20บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ20บาทแดงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ17บาทแดงไทยอ่อนกิโลกรัมละ24บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ20บาทข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ30บาทผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ360บาทดอกสลิดกิโลกรัมละ500บาทดอกสดากิโลกรัมละ70บาทผักหวานป่ากิโลกรัมละ160บาทยอดผักปลังกิโลกรัมละ10บาทสายบัวล่อกิโลกรัมละ24บาทหนอไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ160บาทยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ 300บาทหัวชัยเท้ากิโลกรัมละ16บาทหอมแดงไม่จัดจุกกิโลกรัมละ60บาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ90บาทแครอทไทยกิโลกรัมละ22บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ45บาทเห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ50บาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ170บาทเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ80บบาทเห็ดฟางเบอร์กลางกิโลกรัมละ ห2 0ร้อยบาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ140บาทมะนาวเบอร์เล็กลูกละ1บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ1.7บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ3.1บาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละ180บาทเห็ดคอนขาวกิโลกรัมละ160บาทเห็ดหอมสดกิโลกรัมละ140บาทเห็ดหนูหนูสดกิโลกรัมละ60บบาทเห็ดหนูหนูแห้งกิโลกรัมละ 290บาทเห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ50บาทมะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ20บาทมะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ30บาทหน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ40บาทหน่อไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ25บาทหน่อไม้ดองกิโลกรัมละ28บาทข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16- 17ถึงบบาทข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ ส7เจดถึง20บาทเพื่อหอมเบอร์ใหญ่กิโลกร,รัมละ38บดถึงบ้าบาทถั่วลิสงสดทังละ1ิกิโลกร,รัมทังละ340บาทกล้วยน้ำวาขาวนวลเบอร์เล็กวีละ15บาทกล้วยน้ำวาขาวนวลเบอร์กลางวีละ25บาทกล้วยน้ำวาขาวนวลเบอร์ใหญ่วีละ35บหาบาทกล้วยหอมทองเบอร์เล็ก300อบาทต่อเข่งเข่งละเจดวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง400บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่600บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กวีละ40บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางวีละ55บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่วีละ60บาทจบการรายงานราคาผัก